สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมีดีที่ KU CSC กับพี่ซินดี้คนนี้คนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะเราเปลี่ยนแบบรูปโฉมใหม่อ่ะพนักงานขับรถหาย ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ค่ะจะพาทุกท่านมาชมอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครของเรานะคะ นั่นก็คือหอวิทยาเขตของเราค่ะ ไปชมกันนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง อลังการมากเลยค่ะท่านผู้ชม เราไปดูข้างในกันดีกว่า ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาเลย ทางขึ้นจะมีสองทางนะคะ มีลิฟต์แล้วก็มีบันได ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าซินดี้จะเลือกอะไร ว้ายอุ้ยตกใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีตกใจเลย
มาทำอะไรคะ
นึกว่านางฟ้านางสวรรค์
จะขึ้นไปชมวิทยาเขตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะขึ้นลิฟต์ไหมคะ
อันนี้พี่น่าคุ้นๆมาก
อ๋อหน้าคุ้นเหรอคะ พี่เป็นประชาสัมพันธ์ที่นี่เอง
โอ้ยใช่พี่ส้มโอหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะชื่อออเรนจี้
เอาละค่ะวันนี้นะคะ รายการมีดีที่ KU CSC ค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ ก็เป็นพี่ส้มโอหรือว่าพี่ออเรนจี้นั่นเองนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
เป็นพี่พัชรธรโอภาสค่ะ หัวหน้าหน่วยประชาสัมพันธ์และวิเทศสัมพันธ์นะคะ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการนี่แนะนำให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเป็นหัวหน้านะคะ ไปค่ะเดี๋ยววันนี้พี่ส้มโอจะพาเราทัวร์หอวิทยาเขตนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้ประวัติความเป็นมาแบบคร่าวๆเนาะว่าเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ จะเดินขึ้นหรือจะขึ้นลิฟต์ดีคะ
เดี๋ยว เราต้อง เดินค่ะ ถึงแม้ว่าในใจ
เรามีเรามีบันไดแล้วก็มีลิฟต์ลิฟต์นี่แค่ชั้นเดียวเองนะไม่ท้าทาย
คือแบบเข้าไปปุ๊บกดชั้นเดียวถึงเลยเหรอคะ
ใช่
มาดู
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเดินบันไดเนี่ย ไม่รู้กี่ขั้นพี่ไม่เคยนับ
ค่ะ แต่มันดูง่ายไป บางทีเราต้องทำอะไรให้มันยาก
ไป ไปเองนะ
ขึ้นบันไดค่ะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปรอ
อ่ะก็ได้ค่ะ ไป ใครจะเดินขึ้นบันไดกับซินดี้ไปกับซินดี้ ใครจะขึ้นลิฟต์กับพี่ออเรนจี้ก็ไปกับพี่ออเรนจี้ค่ะ ไปค่ะ
สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ
ระยะระยะทางเท่าไหร่คะพี่โซพี่โซโบ
สูง ห้าสิบเก้า เมตร
สูง ห้าสิบเก้า เมตรนะคะเอาได้อยู่ค่ะไปค่ะ เริ่มค่ะ โอ้โห อุ้ยบันไดของเรานะคะเป็นแบบบันไดวนนะคะ เหมือนสุภาษิตที่เขาว่า เอ่อ move on เป็นวงกลมนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมถ้าย้อนกลับไปได้นะ ซินดี้จะเลือกขึ้นลิฟต์ค่ะ สบายมากอยู่นี่แบบน่ากลัวมืดมากนะคะโดยเฉพาะสาวโสดและสวยอย่างซินดี้แล้วก็ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างซินดี้แบบนี้ โอ้ยน่ากลัวมากค่ะท่านผู้ชม ฟังจากเสียง ขออนุญาตทางออกนะคะ มาถึงแล้วนะคะหอวิทยาเขตของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิวกันนะคะว่าจะสมกับที่เราลงทุนเดินขึ้นบันไดมาดูวิวหรือเปล่านะคะ มาค่ะ โอ้โห สวยมาก โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ซินดี้ขึ้นมาเพราะปกติอะไม่ได้ขึ้นมาเพราะว่าเขากลัวว่าบันไดจะพังนะคะแต่พอดีช่วงนี้เขาเปิดให้เยี่ยมชมก็เลยถือโอกาสขึ้นมาเยี่ยมชมกันนะคะโดยที่พิชิตบันไดทั้งหมดกี่ขั้นไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้นับนะคะเหนื่อยนะคะทางที่ดีใครจะมาเยี่ยมชมที่หอวิทยาเขตของเราแนะนำให้ขึ้นลิฟต์ดีกว่านะคะ
เป็นยังไงคะ
โอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะ แต่ก็
สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
ฟิตมากฟังจากเสียงหายใจ
อ่า
ไม่เหนื่อยเลย นะคะ หอวิทยาเขตตรงนี้ค่ะพี่ส้มโอค่ะจุดประสงค์หลักๆเลยที่มีการสร้างหอวิทยาเขตนี้เพื่ออะไรคะ
จริงๆวัตถุประสงค์หลักๆเลยเนี่ยที่สร้างเนี่ยเพราะว่าวิทยาเขตเนี่ยทำระบบน้ำประปา จะมีอ่างสกลนครที่รับน้ำประปามาจากกรมชลประทานเนี่ยเขาส่งน้ำมาจากน้ำอูนอ่าแล้วก็วิทยาเขตเนี่ย
อ๋อ
สี่พัน ไร่
ค่ะ
ก็ต้องใช้เพื่อสาธารณูปโภคนี่แหละนะคะก็ก็ทั้งฟาร์มทั้งให้สำหรับบุคลากรนิสิตด้วยก็เลยต้องสร้างปั๊มน้ำที่อยู่ด้านล่างจะมีโรงผลิตน้ำที่สูบน้ำขึ้นมาแล้วก็
อืม
ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นที่โรงกรองน้ำโรงสูบน้ำเนี่ยก็สูบขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ด้วยความที่เราอยากใช้ประโยชน์ให้ได้เยอะที่สุดก็เลยทำเป็นจุดชมวิวด้วย
อ๋อได้ชมวิวด้วยนะคะ
ใช่
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิวทางด้านซ้ายด้านขวาอันนี้คือรอบทิศใช่ไหมคะสามร้อยหกสิบองศา
ด้านนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูที่อ่างสกลนครหอวิทยาเขตเนี่ยมีมีความสูงห้าสิบเก้ารวมยอดนะคะห้าสิบเก้าเมตรก็คือความสูงเนี่ยจากจากพื้นดินขึ้นมาเนี่ย จะประมาณอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบกว่า
ค่ะ
แล้วก็ต่อขึ้นไปทำยอดเป็นแบบจำลองพระธาตุเชิงชุมนะคะที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสกลนคร
ค่ะ จังหวัดสกลนค รค่ะ
นะคะก็เพิ่มขึ้นไปเป็นห้าสิบเก้ารู้เลขที่ห้าสิบเก้าไหมคะ
ทราบค่ะห้าสิบเก้าก็คือบ้านเลขที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะ
อ่า ใช
ก็มีการสร้างอาคารให้มีขนาดสอดคล้องกันกับบ้านเลขที่แห่งนี้นะคะ
่ เยี่ยม ตรงนี้นะคะจะเป็น อ่างสกลนคร ตรงนี้เนี่ยออพอสูบน้ำจากอ่างสกลนครขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะมีโรงผลิตน้ำที่อยู่ฝั่งทางนู้นนะคะต้นไม้บังอยู่ มีโรงผลิตน้ำที่จะเป็นเหมือนกองน้ำเพื่อที่จะให้สามารถเอามาใช้ในสาธารณูปโภคได้นะคะที่ต้องทำหอสูงห้าสิบเก้าเมตรเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
แรงดันน้ำเนี่ยจะได้ไปกระจายไปทั่ว
อื
ทั่ววิทยาเขตนั่นเองก็เลยต้องทำสูงไว้
ม ฝั่งด้านนู้นเป็นอาคารถิ่นมั่นในพุทธธรรมใช่ไหมคะอ่า
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นที่ของน้องๆชมรมพระพุทธศาสนาเนาะ
ค่ะ
เขาก็จะมาทำสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเย็นกันใน
ค่ะช่วง
ช่วงวันพระ
อ่าใช่ช่วงที่มีกิจกรรมทางพุทธศาสนานะคะวันพระด้วยแล้วก็
ค่ะ
วันเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรต่างๆวันอาสาฬหบูชาก็ก็มีกิจกรรมอยู่ตลอดนะคะแล้วบรรยากาศดีด้วยตรงนั้นเนี่ยเราเรียกว่าอุทยานถิ่นมั่นในพุทธธรรมจะอยู่ริมอ่างสกลนครนะคะแล้วมองไปทางนู้นจะมองเห็นหนองหันหลวง
ถ้าเห็นตึกใหญ่ๆตรงนู้นใช่โรงพยาบาลสกลนครไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่า
แล้วก็สวนบัวก็จะอยู่ฝั่งนี้มองไปได้รอบทิศเลยค่ะจะสามารถมองมองวิวของเอ่อไกลๆที่จังหวัดสกลนครถ้าท้องฟ้าเคลียร์ๆหน่อยก็จะเห็นเห็นเทือกเขาภูพานด้วยนะอยู่อีกมุมหนึ่งฝั่งนู้นใช
อยู่ฝั่งนู้นนะคะ
่
ตอนนี้นะก็น่าจะเห็นนะคะเนี่ยเป็นหมอกๆอยู่
ค่ะ ใช่ถ้าไม่มีไม่มีหมอกนะคะจะเคลียร์ๆหน่อยก็จะมองเห็นนะคะแล้วก็ จะเห็นอาคารต่างๆของวิทยาเขตเห็นป่าเต็งรังที่เป็นป่าอนุรักษ์ของวิทยาเขตด้วยหอวิทยาเขตเนี่ยสร้างเสร็จเนี่ยประมาณปีสองพันสี่สิบเจ็ดนะคะก็โอ้หลายปีแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
น้องๆบางคนอาจจะแบบเคยเรียนที่นี่แต่ไม่เคยขึ้นหอวิทยาเขตนะคะ
อ่าใช่ ตอนนี้ก็เปิดคือเราก็ปรับปรุงระบบของเอ่อความปลอดภัยเรื่องลิฟต์เรื่องอะไรนะคะก็เปิดให้บุคลากรอาจจะมีกลุ่มน้องๆที่ที่ขอเข้าขึ้นมาชมแต่ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อืม จะได้มีเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะคะ เผื่อแบบ เดินเดินไปแล้วเป็นลมเหมือนพี่ซินดี้เกือบไม่รอดนะคะ
อืม ฝั่งนี้ก็จะมีข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยวตามตามทิศต่างๆแต่ละทิศก็จะจะมองเห็นไป ในพื้นที่ต่างๆนะคะ ฝั่งฝั่งทางนี้เห็นจังหวัดฝั่ง ด้านหลังของเราเห็นเทือกเขาภูพานนะคะ ฝั่งอีกมุมนึงก็จะเห็นทาง ฝั่งทางนครพนมอ่า
นครพนม น่าจะนู่นน่ะน่าจะเป็นฝั่งประเทศลาวฝั่งนู่นนะคะนู่นเลย
อ่าใช่ใช่ถ้าสูงกว่านี้อีกนิดนึงก็น่าจะเห็นนะคะ
โอ้ลมเย็น
ต้นไม้ของเราตอนนี้ก็ วิทยาเขตก่อตั้งมา ยี่สิบห้า ปีแล้วต้นไม้ก็เยอะขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เวลามีกิจกรรมอะไรก็จะปลูกต้นไม้ตลอดถ้าใครได้มีโอกาสขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์ข้างบนนี้ก็ คือใช้ หอวิทยาเขตใช้เพื่อเพื่ออยู่ในระบบประปาด้วย แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นจุดชมวิวได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ก็เป็นจุดที่ที่วิทยาเขตเนี่ยให้ความสำคัญกับการที่จะ ใช้ประโยชน์ของสถานที่ต่างๆเนี่ยให้ให้คุ้มค่าให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นหอวิทยาเขตที่สูบน้ำขึ้นมาก็เอาไว้อย่างนั้นไม่ใช่เราให้มีความรื่นรมในชีวิตของเราด้วย
อ่า ใช่ค่ะค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ส้มโอมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับหอวิทยาเขตของเรานะคะแล้วก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะฝากติดตามรายการมีดีที่
ค่ะ
KU CSC นะคะ
ค่ะ
Come back again นะคะกลับมาแล้วนะคะหลังจากที่มีภารกิจเยอะแยะมากมายในช่วงโควิดเนาะนะคะวันนี้กลับมาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพยายามผลิตนะคะรายการดีๆแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันก็ฝากติดตามด้วยกันนะคะวันนี้นะคะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศสวยๆรอบหอวิทยาเขตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ
ค่ะ ใช่
วันนี้พี่ซินดี้
แล้วก็พี่ออเรนจี้นะคะ
ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ